วันนี้จะมาสอนวิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมายนะคะ สร้างกลุ่มเป้าหมายแบบคนรับชมวิดีโอนะคะ เป็นวิดีโอที่เรายิงออกไปนะคะ ให้คนเข้ามาชมเนาะ แล้วเราจะนำเอากลุ่มคนนะคะที่เข้ามาชมวิดีโอเนาะ นำมาสร้าง นำมาสร้าง กลุ่มเป้าหมายค่ะ อ่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็ไปที่สร้างกลุ่มเป้าหมายเลยค่ะ คลิกไปตรงนี้นะคะ แล้วเลือกไปที่กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง ให้เลือกมาที่แหล่งที่มาบนวิดีโอตรงนี้นะคะ ให้เลือกไปเป็นวิดีโอค่ะ หลังจากนั้นให้กดถัดไปค่ะ อ่ะ การมีส่วนร่วมตรงนี้นะคะ เลือกประเภทเนื้อหานะคะ เราจะเลือกไปที่ สมมติว่าเราจะเลือกไปที่คนที่รับชมวิดีโอไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เราคลิกไปตรงนี้นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเลือกไปเลือกวิดีโอค่ะ เลือกเพจนะคะที่เราปล่อยวิดีโอไป อ่ะ วันนี้ก็จะเลือกเป็นเพจ อ่ะ ยิงแอดโฆษณานะคะ แล้วก็ไปเลือกค่ะ ไปเลือก อ่ะ วิดีโอที่เราปล่อยออกไปนะคะ ก็จะเป็น อ่ะ โพสต์นี้นะคะ กดคลิกไปที่ข้างหน้านี้นะคะ ติ๊กไป แล้วกดยืนยันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตรงการรักษากลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะคะ เราสามารถตั้งได้ว่าเราจะเลือกกี่วันที่ปล่อยวิดีโอไปนะคะ อย่างสมมติว่าเราจะเลือกไปที่ หกสิบ วันนะคะ เลือกไปที่ หกสิบ วัน แล้วก็ตรงชื่อกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะคะ ก็เราก๊อปตรงนี้มาก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องพิมพ์เนาะ อ่ะ ก๊อปตรงนี้มา ไปก๊อปตรงนี้ก็ได้ นี่นะคะ ก๊อปปี้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก๊อปไม่มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนรับชมวิดีโอไปแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน หกสิบ วัน แบบนี้ค่ะ แล้วก็กดที่สร้างกลุ่มเป้าหมายค่ะ กดที่เรียบร้อยค่ะ อ่า จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ คนที่รับชมวิดีโอไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ภายใน หกสิบ วัน ก็เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเพิ่มข้อมูลอยู่นะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะนำ อ่า คนตรงนี้นะคะ ถ้ามีมากกว่า หนึ่งพัน คน เราก็สามารถนำมาทำสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบลุกอะไร เพื่อที่จะยิงกลับไปหา อ่า เขาเรียกว่าคนที่พฤติกรรมเหมือนคนที่มาแตะการรับชมวิดีโอของเราได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนวิธีการ ดึงคนที่มาดูวิดีโอของเราตรงนี้นะคะ ไปทำกลุ่มลุกอะไร นะคะ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ